เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับ ในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft และก็อยู่กันในช่วง Building อีกเช่นเคยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมมีแบบบ้านมาสอนกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นสไตล์โมเดิร์นอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะถนัดแนวนี้มากกว่านะครับผมโอเค ก็อย่างแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้รู้อะไรไว้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำกรอบบ้านก่อนนะครับผมก็จะใช้เอ่อ gray concrete smooth quartz แล้วก็ red concrete เนี่ยไม่ต้องก็ได้ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับผมเป็นการ mark ทางออกด้านหลังของบ้านเฉยๆนะครับ ก็สำหรับอย่างแรกนะครับผมคุณผู้ชมจำเป็นต้องมี diorite หกก้อนนะครับผมทำเป็นทางเข้านะครับเหมือนกับหลังที่แล้วเลย แต่ว่าเราทำแบบ mark เอาไว้ก่อนเป็น หก ก้อน เดี๋ยวจะทำเพิ่มก็ได้ แต่ว่าเอาสั้นๆก็คือสองคูณหกนะครับให้ได้อย่างนี้นะครับผมโอเค แล้วก็ต่อมาครับเราจะเริ่มจากที่ด้านขวาก่อนนะครับผมตรงบล็อกสุดท้ายของที่เราวาง diorite เนี่ยก็คือส่วนหน้าของบ้านแล้วนะครับผมก็จะวางเป็น gray concrete นะครับผมสามบล็อกมาด้านขวานะครับผมแล้วก็หยุดนะครับ แล้วก็ไปข้างบนนะครับผมหนึ่งบล็อกนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็ต่อด้วย smooth quartz นะครับผมสามบล็อกนะครับ แล้วก็สลับเป็นวางด้วย gray concrete อีกหนึ่งบล็อก แล้วก็สลับเป็นวางด้วย smooth quartz อีกหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็สลับเป็นวางด้วย gray concrete อีกสองบล็อก สลับเป็นวางด้วย smooth quartz หนึ่งบล็อก แล้วก็สลับเป็นวางด้วย gray concrete สามบล็อก แล้วก็สลับเป็นวางด้วย smooth quartz อีกสามบล็อก แล้วก็หยุดเท่านี้ก่อนนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเราไปทางด้านซ้ายครับ เอ่อนับจากช่องที่เราวางล่าสุด smooth quartz เนี่ยหนึ่งเป็นบล็อกที่หนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็วางต่อไปเลยครับสอง สาม สี่ ห้า หก อย่างนี้นะครับผม ก็คือตรงนี้เนี่ยจะได้หกบล็อกนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ลงมาด้านล่างนะผมหยุดแล้วลงมาด้านล่าง ด้วย smooth quartz อีกหนึ่งบล็อก แล้วก็สลับเป็นวาง gray concrete อีกหนึ่งบล็อก แล้วก็สลับวางเป็นอะไรก็ได้นะครับผม แต่ผมจะใช้เป็น red concrete จะใช้ red concrete ตามผมก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็สลับเป็นวาง gray concrete อีกสามบล็อกนะครับ เสร็จทีนี้ก็หยุดเท่านี้ก่อน แล้วก็ไปทางด้านซ้ายต่อนะครับผม โดยการวาง smooth quartz หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ หยุดที่ เจ็ด แล้วก็ลงมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับ อ่า ทันนะทันนะ แล้วก็สลับวางด้วย gray concrete หนึ่งบล็อก แล้วก็สลับวางด้วย smooth quartz หนึ่งบล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็สลับวางด้วย gray concrete สามบล็อก แล้วก็สลับวางด้วย smooth quartz หนึ่งบล็อก แล้วก็สลับวางด้วย gray concrete สองบล็อก เสร็จทีนี้เราให้หยุดนะครับ หยุดแล้วก็ไปทางด้านขวาครับ วางด้วย smooth quartz สามบล็อก แล้วก็หยุดวางด้วย gray concrete อีกสองบล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็สลับเป็น smooth quartz หนึ่งบล็อก แล้วก็ gray concrete หนึ่งบล็อก เสร็จทีนี้มันก็จะ เราก็จะต่อจากด้านขวาใช่ไหมครับอ่าแล้วมันก็จะมาเชื่อมกับบล็อกนี้บล็อกซ้ายพอดีนะครับ ตรงบล็อก diorite ตรงนี้นะครับอ่าพอได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายกว่าเดิมนะครับ เราจำเป็นต้องใช้กรอบบ้านเนี่ยกรอบบ้านเนี่ยเราต้องเป็นต้องใช้ gray concrete ทั้งหมด ยี่สิบสาม บล็อกนะที่ผมวางไว้เมื่อกี้ทั้งพูดทั้งหมดอ่ะใช้ ยี่สิบสาม บล็อกนะครับใครขาดใครเกินแสดงว่าทำผิดนะครับโอเคแล้วใช้เอ่อ smooth quartz นะครับทั้งหมด ยี่สิบแปด บล็อกนะครับอ่าใครขาดใครเกินก็ถือว่าทำผิดนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น red concrete นะครับจะใช้อะไรก็ได้หรือจะเว้นว่างเอาไว้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมจะวางเขาเรียกพื้นบ้านครับ โดยการใช้ smooth quartz นะครับผมเราก็วางไปให้เต็มช่องที่เราทำกรอบเอาไว้เลยนะครับ โอเค โอเคครับผมพอคุณผู้ชมได้ทั้งกรอบบ้านแล้วก็พื้นบ้านอย่างนี้แล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมเนี่ยใช้ gray concrete นะครับผมวางต่อจากบล็อกที่เราวางเอาไว้แล้วนะผมนับเป็นหนึ่งนะอ่าบล็อกที่เราวางไว้แล้วเนี่ยนับเป็นหนึ่งนะครับแล้วเราวางต่อนับเป็นสองนะครับผมนับขึ้นไปหกบล็อกครับสอง สาม สี่ ห้า หกอย่างนี้นะครับผมให้เราวางเฉพาะ gray concrete ให้ครบทั้งบ้านก่อนครับก่อนที่จะวางบล็อกขาวเพราะจะมีบล็อกขาวบางส่วนที่เอ่อ ต้องวางขึ้นมาด้วยนะครับผมเอ่อจริงๆบล็อกขาวที่เว้นไว้เนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างของบ้านนะครับผมก็ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับก็แค่วางเอ่อ gray concrete ขึ้นไปให้สูงทั้งหมดหกบล็อกก่อนนะครับผมโอเค โอเคครับผมพอได้วาง gray concrete ขึ้นมาทั้งหมดแล้วนะผมที่ที่เหลือเนี่ยก็จะเหลือบล็อกขาวใช่ไหมครับผมก็เอ่อ ต่อมาเราจะใช้บล็อก smooth quartz ครับไปตรงส่วนหลังของบ้านครับจะมีบล็อกแดงที่ผม mark ไว้ใช่ไหมผมตรงด้านขวาเนี่ยตรงนี้เนี่ยให้เราวางเอ่อ smooth quartz นะครับผมสามบล็อกอย่างนี้ขึ้นไปทั้งหมด ความสูงหกบล็อกเท่ากันกับ gray concrete เลยนะครับผมแล้วก็เสร็จทีนี้เนี่ยให้เราต่อมาให้มันราบกับตรงนี้นะครับราบกับด้านล่างนะ อย่างนี้นะครับผมอ่าเสร็จส่วนตรงนี้เนี่ยเราเว้นไว้นะเราไม่ต้องเราไม่ต้องต่ออย่างนี้นะครับไม่จำเป็นนะครับโอเค โอเคครับผมพอคุณผู้ชมวางอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการ ปิดเอ่อเขาเรียกว่ากรอบของส่วนบ้านนะครับผมโดยการ ที่เราวางไว้หกบล็อกใช่ไหมครับบล็อกสุดท้ายเนี่ยบล็อกที่หกเนี่ยเราก็ต่อเป็นโครงล่างของบ้านนะผมเพื่อที่จะทำชั้นสองนะตรงนี้ก็ทำอย่างนี้เลยนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับโอเค แล้วเราก็ต่อครับเอาให้มันเสมอกับด้านล่างของบ้านนะครับมันจะต้องแบบเรียบเป๊ะๆนะครับโอเค ผมก็ต่อจากที่เคยทำไว้มันตรงนี้มันก็ไม่น่าจะยากอะไรเท่าไหร่นะครับอ่าผมจะโชว์มุมสูงให้ดูนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับพอได้ประมาณนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือใช้ smooth quartz นะครับผมทีนี้เราจะทำโครงล่างของชั้นสองบ้านชั้นสองของบ้านกันนะครับผมก็ อ่าตอนแรกที่เราทำโครงล่างชั้นแรกของบ้านก็จะเป็นกรอบของบ้าน ทีนี้ก็จะเป็นกรอบชั้นสองของบ้าน ซึ่งเอ่อให้เราเริ่มจากทางด้านซ้ายของบ้านก่อนเลยนะครับ เราก็จะต่อจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรายื่นออกมาบล็อกหนึ่งนะครับ จากบล็อกบล็อกที่หกเนี่ยบล็อกที่เราวางบล็อกสุดท้ายของบล็อก ความสูงครั้งสุดท้ายของเอ่อ grey concrete เราก็วางวางแบบ ระนาบเดียวกันไปเลยนะครับอ่า เราก็วางมาถึงตรงนี้ แต่ตรงนี้ให้คุณผู้ชมระมัดระวังนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องยื่นออกมาหนึ่งบล็อกนะครับ เราต่อไปอย่างนี้เลยนะครับอ่าส่วนตรงนี้เนี่ยยื่นออกมาบล็อกหนึ่ง จะได้อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดมองมุมสูงแล้วเนี่ย จะมีบล็อกขาวเนี่ยบล็อกขาวเนี่ย เอ่อ เป็นกรอบนะครับ กรอบรอบนอก ส่วนบล็อก grey concrete จะอยู่ข้างในนะครับผม และจะมีแค่ส่วนเดียวนะครับ ที่ grey concrete เนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อกันนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ย อ่าผมจะปิดกระจกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความไม่เข้าใจยากอะไรเท่าไหร่ โอเค ผมจะปิดกระจกอย่างนี้นะครับ ก็คือปิดไปเลย โดยใช้ กระจกอะไรก็ได้ แต่กระจกที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น กระจกดำ กระจก แผ่นบางนะครับ ผมเป็นสีดำโอเค โอเคครับ พอคุณผู้ชมวางกระจกและทำโครงล่างชั้นสองแบบนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เรามาที่ส่วนด้านขวาของบ้านก่อนนะครับผม เราจะไม่เริ่มจากด้านซ้ายแล้วนะครับผม เพราะว่าด้านซ้ายเนี่ย เออมันเป็นที่เว้นกระจกค่อนข้างเยอะนะครับ เราเลยเริ่มจากด้านขวาดีกว่านะครับผม โอเค เออจากที่เราวางโครงล่างของบ้านเนี่ย ของชั้นสองเนี่ย ให้เราวางทับไปเลยนะครับ โดยการใช้ smooth quartz นะครับผม เป็นบล็อกที่อยู่ริมสุดนะครับ โอเค เราก็วางตามผมนะครับ วางจากขวาไปซ้ายนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ เว้นหนึ่งบล็อก วางอีกหนึ่งบล็อก เว้นหนึ่งบล็อก แล้วก็วางอีกสองบล็อกอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ เราจะได้ สี่ หนึ่ง สอง นะครับ อุ๊ย ขออภัย สี่ เว้นหนึ่ง วางหนึ่ง เว้นหนึ่ง วางสองนะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อย่างนี้นะครับ แล้วนับ เรานับช่อง ที่เป็นมุมเนี่ย นับเป็น หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วาง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เว้นหนึ่ง แล้วก็วาง หนึ่ง สอง สาม โอเค โอเคครับ พอส่วนด้านซ้ายของบ้านนะครับผม ไม่รู้พูดผิดหรือเปล่า โอเค ด้านซ้ายของบ้านนะครับ พอเสร็จอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ต่อตรงนี้เลยครับ เราวางนับจากช่องที่เป็นมุมเนี่ย นับไปหนึ่งเลยนะครับผม ก็ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ครับ แล้วก็เว้นสอง วาง หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ครับ จะได้อย่างนี้นะครับ สาม เว้นสอง วางสามนะครับผม ส่วนด้านต่อมาครับ เราวางเต็มเลยครับ วางเต็ม เว้นหนึ่งนะครับ เว้นหนึ่งวางหนึ่ง วางหนึ่งตรงมุมครับ เว้นหนึ่งวางหนึ่งตรงมุม โอเค จะได้อย่างนี้นะครับ ก็คือจะได้นับมุมเป็นหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เว้นหนึ่งวางหนึ่งนะครับ จะได้อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ ส่วนด้านหลังของบ้านเลยนะครับผม ส่วนนี้นะครับ อ่า เราก็จะทำนับช่องมุมเป็นช่องหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะครับผม ห้า เว้นสาม อย่างนี้นะครับผมแล้วก็เราก็กลับมุมมาตรงนี้ครับอ่าเราก็เปลี่ยนมุมมาตรงนี้แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่วางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็เว้นหนึ่งวางหนึ่ง สอง สาม สี่เว้นหนึ่งวางหนึ่ง สองแล้วก็นับมุมเป็นสามนะครับอ่ามุมที่เราเคยวางมันก็จะเชื่อมกันพอดีนะครับ อ่าพอทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ทำบ้านสูงขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับหกบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สาม สาม สี่ ห้า หกเนี่ยเราก็สูงขึ้นไปจากบล็อกที่เอ่อที่ผมวางไว้แล้วนะครับที่ผมวางไว้แล้วเนี่ยเราก็ต่อขึ้นไปครับให้ให้มันได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับนับจากที่เป็นเอ่อกรอบกรอบชั้นสองนะครับอ่า โอเคครับพอได้วางเสาชั้นสองของบ้านแล้วนะครับเราก็ทำการปิดโดยการระนาบกับ ที่เป็นกรอบชั้นสองเลยนะครับกรอบก็คือขอบกรอบตรงนี้นะครับผมจะเรียกเป็นกรอบนะครับกรอบชั้นสองแล้วก็วางปิดจากชั้นแบบชั้นสุดท้ายนะครับก็คือบล็อกสุดท้ายเนี่ยบล็อกที่สูงที่สุดนะครับผมอาจจะอธิบายแบบเข้าใจยากนิดนึงนะครับ โอเคก็ต้องขออภัยด้วยผมจะพยายามทำให้มันง่ายที่สุดเลยแล้วกันนะครับ ถึงมันจะ เข้าใจยากสักนิดนึงนะฮะโอเคก็จะได้อย่างนี้นะครับก็ ต่อมาผมจะ วางพื้นชั้นสองนะครับโดยการวางบล็อกสุดท้ายเนี่ยที่เป็นบล็อก gray concrete ก็วางปิดไปเลยครับวางระวางปิดไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มันก็จะดูเรียบไปเลยนะครับเห็นไหมเราก็จะได้ชั้นหนึ่งที่วางกระจกแล้วแล้วก็ชั้นสองที่ยังไม่ได้วางกระจกทีนี้เราก็ปิดกระจกไปได้เลยครับในช่องที่ผมเคยเว้นให้ดูนะครับเราก็ปิดไปได้เลยอุ้ยแสงแยงตาโอเคครับแล้วก็ปิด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 นะครับ โอเคครับผมพอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการปิดหลังคาเหมือนกับที่เราปิดชั้นแรกนะครับแล้วปิดชั้นที่เป็นบล็อกสูงสุดของบ้านไปเลยนะครับแล้วก็ปิดเรียบไปเลยนะครับ โอเคครับผมทีนี้ก็จะเรียบเลยนะครับทีนี้เราก็จะได้โครงร่างแบบเอ่อเขาเรียกว่า คร่าวๆนะครับของบ้านมันยังไม่เสร็จนะครับ ทีนี้ครับผมขอให้คุณผู้ชมทำการเอาบล็อกหินขึ้นมานะครับเป็น stone นะครับ stone ให้เรา มาที่ตรงบล็อกแดงครับหรือบล็อกใครจะเป็นบล็อกอะไรก็แล้วแต่นะครับเราเว้นมาเว้นเว้นตรงนี้มาหนึ่งครับด้านหน้าบล็อกแดงแล้วก็วางบล็อก stone อย่างนี้ครับ สามบล็อก อ่าเสร็จทีนี้เราวางขึ้นไปเลยครับวางขึ้นไปให้มัน ให้มันระนาบกับ ผนัง เอ้ยไม่ใช่เพดานของบ้านเลยนะครับ อย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะ <laughs> แล้วก็เราจะใช้เอ่อแป๊บหนึ่งนะ หาก่อน เราจะใช้ stone slab นะครับ ในการวางขึ้นมาให้มันเหนือเพดานของบ้านนิดนึงนะครับ แล้วก็มาตรงปิดตรงนี้นะครับ ให้ได้อย่างนี้นะครับผม โอเค เสร็จทีนี้บ้านก็จะดูมีแบบมีอะไรขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะครับ อ่า แต่มันยังไม่เสร็จนะครับผม ยังไม่เสร็จ ผมจะโชว์รอบบ้านให้ดูรอบหนึ่งก่อนนะครับ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราขุดบล็อกไปสักกี่บล็อกวะ ลืมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอลองขุดก่อนนะครับ ให้เราขุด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  ตรงนี้นะครับ ขุดให้มันได้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม จากมุมนู้นของบ้านสู่มุมนี้ของบ้านนะครับ อืม โอเค ขุดลงไปบล็อกหนึ่งถูกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็วางลงไปหนึ่งบล็อก แล้วก็ตรงด้านหลังของบ้านครับ ตีขึ้นมาหนึ่ง สอง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูก่อน เผื่อใครงง เผื่อใครงง หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ตีไปเลยครับ สำหรับใครที่ไม่ต้องทำสระว่ายน้ำที่มี เอ้ย ไม่ใช่ สำหรับใครที่ไม่อยากทำสระว่ายน้ำก็ ก็ไม่ต้องตีขึ้นมานี่ครับ เราจะทำสระว่ายน้ำระดับแค่นี้ก็ได้ แต่ว่าผมอยากได้สระว่ายน้ำที่มันค่อนข้างกว้างๆหน่อยนะครับ ก็เลยทำขึ้นมา แต่จริงๆสี่บล็อกตรงนี้เนี่ยที่เราตีไปไม่จำเป็นนะครับ จะใช้แค่นั้นก็ได้ ก็ไปทำกันเอาเองนะครับ แต่ว่ายังมีหลายส่วนที่ยังไม่เสร็จนะครับ ในบ้านเดี๋ยวผมจะพาไปทำเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็ อย่างนี้นะครับ ตรงบล็อกนี้เราก็ตีทิ้งไปได้เลยนะครับ บล็อกแดงเนี่ยตีทิ้งไปได้เลย มันก็จะได้เหมือนกับทางขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะใส่บันไดทีหลังนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ดูครับ ดูว่าข้างบน เนี่ยเราก็ใส่ไปครับ ใส่อย่างนี้นะครับ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ผมจะทำการใช้เป็น อืม spruce slab นะครับ แล้วก็ spruce stair นะครับ ลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดด้วยอย่างนี้ เอ้ย ก่อนปิดนะครับ ด้านล่างของบ้านเนี่ย ผมจะใช้เป็น light blue concrete สำหรับสาย survival เนี่ย ที่แบบต้องใช้คอนกรีตเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย เอ่อ แนะนำว่า อืม ไม่จำเป็นต้องใช้ light blue concrete เหมือนผมก็ได้นะ เพราะมันจะเปลืองนะครับ มันจะเปลืองมากๆเลยนะครับ ก็ปิดไปเลยครับ ทีนี้เราก็ปิดไปเรียบร้อย ปิดให้เรียบร้อย สำหรับคนที่แบบทำสระว่ายน้ำระดับเล็กนะครับ ที่ไม่ต้องตีขึ้นมาสี่บล็อกเนี่ย มันก็จะได้สระน้ำแค่นี้นะครับ แต่ผมเนี่ยต้องการเพิ่มอีกนิดนะครับ อุ้ย ขออภัย ผมก็เลยตีขึ้นมาสี่บล็อก คือลองทำแล้วมันรู้สึกโอเคมันสวยกว่านะครับ บ้านมันจะดูไม่แบบไม่เหลี่ยมเกินไป สระน้ำมันก็จะดูแบบไม่เหลี่ยมเกินไปนะฮะ มันก็เหลี่ยมอยู่ดีนั่นแหละ อะไรของกูเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เราก็ปิดด้วย spruce stair เอ้ย spruce slab นะครับ ขออภัย ตรงนี้ ตรงนี้ เออสองบล็อก เอ้ย ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะไปนึง ขออภัยไปผิดผิดผิด ผิด อันนี้ผิดไปหน่อย ผิด เขาเรียกว่าผิดระดับไปหน่อย ต้องระดับนี้ ระดับที่ไม่ ระดับที่มันอยู่ด้านล่าง stair ตรงนี้นะ โอเค ก็คือมันจะเป็นระดับเดียวกับพื้นหญ้านะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำมาสองนะ อ่า ไม่น่าจะงงมากตรงนี้ ตรงนี้ผมก็ปุ๊บมาสองอย่างนี้เหมือนกัน ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ส่วนน้ำเนี่ยค่อยไปใส่ทีหลังนะครับ ผมจะทำแบบนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะใส่น้ำเท่าไหร่ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปใส่เอาเองก็ได้นะครับผม เพราะว่าน้ำเนี่ย มันดูยากนะครับผม ผมใช้ shader นี้ เดี๋ยวผมจะลองปิด shader ให้ดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อคนบอกว่าที่บ้านมันสวยเพราะ shader นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูแล้วกัน โอเค อ่า ต่อมาเรามาส่วนหน้าของบ้านนะครับ เราจะใช้เป็น spruce door นะครับ ถ้าเกิดใครใช้อย่างอื่นแล้วมันเข้ากว่าก็ตามใจเลยครับ แต่ผมจะใช้ spruce door ซึ่งบ้านครั้งนี้จะสูงสี่บล็อกเลยนะประตู ก็ปุ๊บวางซ้ายขวาอย่างนี้ครับ นี่ให้มันเปิดวางด้านในนะครับ ให้มันเปิดออกไป อ่า แล้วมาด้านนอกครับ ใช้ spruce trapdoor เนี่ยวางอย่างนี้ครับ อ่า ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ก็ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาส่วนหน้าของบ้านก่อน จะเป็นสวนเล็กๆน้อยๆ ผมจะใช้เอ่อ cross dirt กับ เอ่อ อะไรเนี่ย podzol เหรอ podzol เอ่อ แล้วก็จะใช้เป็น glass fern แล้วก็ต้นไม้ที่ตายแล้วนะครับ โอเค อย่างนี้ละกันนะครับ อ่า ก็จะดูสวยขึ้นมามา ใครจะเติมต่อด้านข้างอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับ ขออภัยนะครับ ยังไม่เรียบร้อยทีนะครับ เราต้องใช้ spruce trapdoor นะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดช่องนะครับ แล้วเราก็วางขึ้นไปครับ ตรงนี้เนี่ยมันเสริมมิติของบ้านนะครับ ให้มันนูนออกมานิดนึง แล้วก็เป็นไม้ด้วยนะ ปึ๊บ ขออภัย นี่ ตรงนี้วางไม่ยากนะครับผม ผมไม่อธิบายอะไรมาก เพราะว่าเอาง่ายๆก็คือ เว้นตรงมุมมุมเนี้ยไว้หนึ่งบล็อก แล้วเราก็วางเลยครับ แล้วตรงนี้ก็มีสันออกมานิดนึง อ่า เนี่ย ดูอย่างนี้ดูง่ายๆเข้าใจเลยครับ ตรงนี้มีหนึ่ง ตรงนี้มีหนึ่งที่เป็นเว้นเอาไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องครับ ไม่ต้องมาส่วนด้านหลังเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้น่าจะสามนะ โอเค แล้วก็วางไปก่อน แล้วค่อยปิดทีเดียว เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ โอเค ก็ต่อมาก็ ตรงส่วนนี้ ตรงนี้ก็วางเหมือนเดิม อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือวางไปเลย แล้วก็เว้น เว้นไว้แค่ เว้นไว้แค่ขอบนะครับ ถ้าเกิดเราวางปิดไปหมดเลยเนี่ย มันจะดู มันจะดูเรียบจนเกินไปนะครับ ผมก็เลยเว้นเอาไว้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย งงหมดแล้ว <laughs> เอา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 เข้าไปเอาเข้าไป ก็โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ทั้งส่วนด้านหลังของบ้าน แล้วก็ส่วนด้านหน้าของบ้านนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านที่ผมทำไว้สำเร็จรูปแล้วนะครับ โอเค โอเคครับผมตัดมายังบ้านที่ผมทำไว้สำเร็จรูปแล้วนะครับผม ส่วนรอบของบ้านเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้เห็นไหม ผมก็จะเติมต่อไปนิดนึงแล้วผมตรงนี้ผมก็วางน้ำแล้วเห็นไหมมันจะดูดูยากนิดนึง ผมก็เลยไม่อยากวางน้ำนะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นกิ่งของบ้านนะครับ ก็ปุ๊บเข้ามาปุ๊บ อ่า เดี๋ยวผมจะพาดูด้านในเลยนะครับ ก็ตรงนี้ครับจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าพรม อย่างที่ผมเคยทำให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบ พื้นพรมแบบ ใหญ่ๆนะครับ เป็นพื้นใหญ่ๆ ใครจะตกแต่งอะไรก็แล้วแต่ ถ้าตกแต่งตามผมก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ครับ แบบสอดเข้าไปเห็นไหม ผมซูม ซูมให้ดูเห็นไหม แบบเหมือนมันสอดเข้าไปนะครับ มันก็ หลักการการทำเดี๋ยวคุณผู้ชมน่าจะดูแล้วก็ทำได้นะ เนี่ยก็เป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะกินข้าว แล้วก็ด้านบนก็ มีไฟแบบประดับลงมานะครับ ตรงนี้ผมติดไว้เพื่อให้มันดูด้านบนไม่โล่งมากจนเกินไปนะครับ ส่วนตรงนี้ผมทำเป็นบันไดแบบดู modern modern แต่มันจะเดินลำบากตรงที่มันต้องกระโดดตลอดเวลานะครับ อ่า เดี๋ยวเอาด้านล่างให้ให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพรมทางขึ้นเหมือนกันไว้เช็ดเท้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็ทำเป็นแบบสวนด้านหลังนะครับ อ่า ด้านล่างบันได เพราะว่าถ้าเกิดเป็น smooth quartz เรียบๆไปมันจะดูเรียบเกินไปนะครับ ก็ยังเหลือที่ว่างให้ทำอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ว่าผมคิดไม่ออกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบเหมือนเป็น sink ที่แบบ sink ล้างมือล้างจานล้างอะไร ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นที่แบบเก็บของนะครับ แต่จริงๆมันเป็นตกแต่งเฉยๆมันเก็บอะไรไม่ได้หรอก โอเค ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ผมจะใช้อันนี้นะวางไว้เพื่อให้แบบโต๊ะมันยึดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็วางแบบเดี๋ยวลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ ระวางเป็น smooth sandstone slab แล้วก็ตรงนี้มันจะเหมือนเก้าอี้นะครับ แล้วก็ปิดด้วยพรมนะครับ มันก็เป็นโต๊ะแล้วก็เป็นเก้าอี้ที่สอดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ อ่า โอเค เราออกมาตรงส่วนของสระน้ำก็จะ สวยงามนะครับ น้ำนี่แบบ สีของน้ำนี่แบบสวยมาก ตรงนี้ก็เป็นประตูแบบ trapdoor ที่ผมเคยทำเอาไว้เหมือนสอนไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ เป็นแบบประตูเหมือนแบบเปิดแง้มออกไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็น พรมเหมือนเดิมนะครับ พรมเช็ดเท้า โอเค ทีนี้เรามาดูชั้นสองกันครับ ชั้นสองเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมใช้เป็น เป็นอันนี้นะ เป็นอันนี้ เป็นกระจกนะครับ ซึ่งมันทำให้ทางเดินมันดูแคบ ผมก็เลยใช้เป็น acacia trapdoor นะครับ มันเลยทำให้ทางเดินดูกว้างและบ้านดูกว้างขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมก็ตกแต่งด้วยเหมือนโคมไฟที่แบบว่า คุณผู้ชมก็น่าจะเคยเห็นนะครับ ก็ตกแต่งได้เลยครับ ตามใจชอบจะตกแต่งแนวยาวก็ได้ จะตกแต่งแบบผมก็ได้ ส่วนห้องนะครับผม อ่า ผมก็จะแยก แล้วแต่คุณผู้ชมจะแยกห้องเลยนะ ด้าน ด้านบนเนี่ย แล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมเองเลย เพราะว่าผมทำที่โล่งให้คุณผู้ชมได้ตกแต่งได้เต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าความชอบของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมอาจจะไม่ชอบแบบผมก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม ผมก็จะทำห้องแบบ อาจคุณผู้ชมอาจจะแบ่งห้องเป็นทั้งหมดมีสี่ห้องก็ได้แต่ผมมีกี่ห้องเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าห้องนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ยังเหลืออะไรให้ตกแต่งเยอะแยะเลยนะครับ ด้านล่างผมก็ตกแต่งคร่าวๆให้ดู ไม่ได้ตกแต่งให้ดูทั้งหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปรับเป็นตอนกลางคืนให้ดูนะครับ โอเคครับผม ผมจะไม่ปรับ midnight นะ เดี๋ยวมันจะมืดเกินไปนะครับ นี่ตอนกลางคืนนะครับ ปิดบ้านก่อน โอเค แสงก็จะถือว่าไม่มืดตรงนี้ อ่า ตรงนี้มืดมากเกินไปนะครับ เอ่อ เพิ่มแสงสักนิดดีกว่า อ่า เพิ่มแสงสักนิดอย่างนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นชั้นวางรองเท้านะครับ แล้วก็จินตนาการเอา โอเค มาดูในส่วนของสระน้ำก็มืดนะครับ จริงๆเราควรจะใส่ glowstone เพื่อให้มันดู มันดูสว่างนิดหน่อย ก็แล้วแต่จะใส่เลยนะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ หรือจะแอบเอาไว้ด้านล่างของบ้านอย่างนี้ก็ได้นะ เออ ทำมันแบบ เนี่ยมันดูสวยดีนะครับ โอเค ก็โครงบ้านคุณผู้ชมก็น่าจะเข้าใจแล้วก็สร้างกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปโดยปิด shader นะครับ ให้ดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมปิด shader ให้ดูแล้วนะครับ ก็บ้านมันก็ดูสวยดีนะครับ ไม่ได้แย่มย่ำแย่อะไรมาก แต่เพียงแค่มันก็จะดูคลาสสิกคลาสสิกนะครับ อ่า ส่วนในบ้านเนี่ยก็ดูง่ายขึ้นเยอะนะครับ นี่ เห็นไหม พาเข้าไปดูข้างบนครับ แล้วเวลาปรับตอนกลางคืนเนี่ย มันไม่มืดมากด้วยนะครับ เนี่ย เห็นไหม มันมองเห็นหมดทุกอย่างเลยครับ บล็อกกระจกก็มองเห็นทะลุออกไปเลย นี่เห็นไหม น้ำเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ glowstone เข้าไป อ่า ด้านบนก็สวยงาม มอง มองออก มองเห็นวิวด้วยนะครับ ไม่เหมือน shader เนี่ย มองไม่เห็นวิวเลย โอเค แต่ก็แล้วแต่ shader ที่แต่ละคนใช้นะครับ ว่าเป็นแบบไหน ส่วนของผมนี่คือ <laughs> มองไม่เห็นหาอะไรเลยนะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับบ้าน modern house เอ่อ จะบอกว่าเป็นขนาด สิบห้าคูณยี่สิบสอง ได้ไหมก็ได้นะ แต่สำหรับคนที่แบบไม่อยากได้สระว่ายน้ำก็ มันก็ประหยัดพื้นที่หน่อยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ บ้าน modern house ในวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็เดี๋ยวหลังอื่นจะเป็นยังไงก็โปรดติดตามมาไว้นะครับ ผมก็เดี๋ยวจะมาสอนสร้างอะไรอีกนะครับ อาจจะไม่มีบ่อยๆนะครับ สมองไม่ค่อยแล่นช่วงนี้ <laughs> ก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย